จ้วงไป KO ไปแล้วก็ combo ตายไปอีกหนึ่งโอ้โห สวัสดีชาว One Piece Bounty Rush Thailand นะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นตัวเก่าๆนะครับกับ ลูฟี่สเน็คแมน นะครับ ลูฟี่สเน็คแมน ตัวนี้ของผม boost 3นะครับผมตอนนี้เป็น sup อยู่ นะครับ ผมก็จะลองเอาไปเล่นให้ ตัว meta ใหม่ตบเล่นๆนะครับ ถือว่าคิดถึงวันวานนะครับ เอาตัว legend เก่าๆไปเล่นนะครับ ผมมาดูคุณสมบัตินะครับ ทำให้สถานะไฟช็อตไร้ผล ทำให้สถานะเป็นหินไร้ผล โอ้ยแสดงว่าเอสเน็กก็ทำอะไรไม่ได้สิ มีโอกาสที่จะไม่ได้รับความเสียหาย 10% และหลบหลีกผลที่ติดตามมาด้วย ฟื้นฟูพลังชีวิต 25 เมื่อชิงสมบัติได้ย่น cooldown 2เร็วขึ้นเมื่ออยู่ในเขตสมบัติศัตรู หายมึนงงเมื่อตัวเองชิงสมบัติ แม้จะโดน KO ก็ยังอดทนเหลือพลังชีวิตเหลือ 1อ๋อมีการตาย แล้วก็มีหายมึนงงเมื่อมีพลังชีวิต 97% ขึ้นไป นะครับ legend เก่าก็ถือว่าดีนะครับที่ ไม่ทำให้สถานะเป็นหินไร้ผลทำให้สถานะเป็นหินไร้ผล แล้วก็ไฟช็อตไร้ผลนะครับ มาดู skill นะครับ หมัดยางยืด Black Mamba นะครับ skill นี้ก็ จะต่อยรัวนะครับผมแบบต่อยรัว กระโดดแล้วก็ต่อยรัวนะครับ ความรุนแรง skill อยู่ที่ 73 โจมตีต่อเนื่อง 10 ครั้งย่น cooldown 30 แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ หมัดยางยืด King Cobra นะครับ skill นี้ก็จะเป็นการปล่อยหมัด ยางยืดออกไปนะครับ ก็ระยะก็ถือว่าไกลนิดนึงนะครับผมความรุนแรงก็ 728 นะครับ เมื่อโจมตีก็ลด 10% cooldown 25 วินาทีนะครับ อ่ะมาดูเจ้าลูฟี่นะครับผมงดดราม่านะครับ พอดีคนขอมาเยอะนะครับให้ทำตัวนอก meta หน่อยนะฮะ อ่ะไปดูกันว่า boost 3จะทำอะไรได้บ้างนะครับ เซตเหรียญที่ผมใช้นะครับผม เซต3ฟี่ นะครับ มี ลด damage 5% เมื่ออยู่ในธงศัตรู ออฟก็ คลาคละกันไปนะครับ เน้นพลังชีวิต แล้วก็มีย่น cooldown 13% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติศัตรู ย่น cooldown 13% เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติที่ตัวเองอยู่นะครับเจเหรียญก็ประมาณนี้นะครับผม sup ที่ผมใช้นะครับผม 168.5 เล่นคู่กับบูโน่คะแนนปาร์ตี้อยู่ที่ 53,000 นะครับ แท็กก็เหมือนเดิมแท็กกากนะครับผม อ่ะ มาดู gameplay ของ ลูฟี่สเน็คแมนนะครับผมว่ามันจะพอยืนได้นานไหมนะครับขำๆ คอนเทนต์สนุกๆนะครับผม
悪を滅ぼす俺の名はスネークだ。
ตอนนี้ผมน่าจะเละนะครับ เฮ้ยหลบได้ด้วย อย่าดราม่ากันนะครับโอ้ยติด ไม่ยืนเหี้ยตรงนี้วะ จินเบียจินเบ จ้วงไป KO ไปหนึ่งครับโอ้โหแรงจัด โอ้สับสนสับสน ซัตเทิลซัตเทิล โดนหมัดไป โอ้ยแสง ขำๆนะครับอย่าซีเรียสกัน ตายไปฆ่าตายไปหนึ่งครับฟลุก โดนสเน็กแมนบูท3อัดไปนะครับจินเบ ไปกันต่อครับกับพี่บูท3นะฮะสเน็กแมน เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า จ้วงไปหนึ่งที แล้วก็ คอมโบตายไปอีกหนึ่งโอ้โห แรงจัด อย่านะ ตายอีกไหม ไม่ตาย โอ้ยตีเข้าดอกละพันอยู่เนี่ย ลีเจนด์ สมัยก่อน สนุกดีนะครับผม เวลาเบื่อๆนะก็มาเล่นตัวนี้ สมัยก่อนก็ตอนผมหาเล่นแรกๆเลยก็ถือว่าเล่นโอเคนะฮะ ช่วงนั้นไม่มีตัวไหนโกงเกินไปด้วย อุ้ยโดนขัดสับสนอีกแล้ว ใส่ไป อ่ะติดน้ำแข็งจบเลยทีนี้ รอโบโน่ออกมาแล้วนะฮะ ไปเลยโบโน่บูตัน อุ้ย โดนไปนะครับขอโทษนะเพื่อนๆ ไปต่อไปต่อ ขัดให้เพื่อนก่อน ต่อยรัวไป ต่อยใครอ่ะ สวยครับ เกมนี้เพื่อนเก่งนะฮะ ไปดูอีกสักหนึ่ง gameplay นะครับผมไม่อยากเล่นเยอะเดี๋ยวโดนดราม่านะครับ มาอยู่อีกสักหนึ่ง gameplay นะครับผมกับลูฟี่สเน็คแมนบูท3นี้ เฮ้ยโรเจอร์มาหลบก่อน ไม่ได้หลบไม่ได้ฮะ ไปต่อไปต่อดึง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  ช่วยคุณสันดีกว่า โอ้ยโดน จ้วงเข้าให้ โอ้โหคิสรุแรงจัด หนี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  <laughs> เหมือนเอามาให้เขาฆ่าเล่นนะครับ เดี๋ยวถ้าตายรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาบูโน่ลงไปช่วยเพื่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่วงเพื่อนเกิน ขนาดบูท3มาเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่โหดแล้ว ตอนยังไม่มีตัวเมตาพังอ่ะ ไปผมจะไปตรงกลางนะครับ โอ้โห เกียรติธงเต็มอยู่ โอ้โห ดอนไม่ได้ นี่ น้ำแข็งมาอีก โอ้โห น่าจะโดนนะตอนนี้ นั่นไง เดี๋ยวผมใช้บูโน่ลงนะฮะ เดี๋ยวมันจะน่าเกลียดเกิน มาเลยบูโน่ลูกรัก ตัวนี้เพิ่งจะบูตตันอันดับหนึ่งมานะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบูโน่บูตตันอันดับหนึ่งให้ดูอีกสักรอบนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหน น่าจะโดนอีกแล้วว่ะ นั่นไง เกมแรกมาดีนะ เกมสองนี่ตายอย่างหมา น้ำแข็งมาก็เล่นไม่ได้แล้วครับสำหรับตัวนี้ ผมช่วยเพื่อนดีกว่า เพราะว่ายึดธงก็ไม่ได้น้ำแข็งมันบัง ต่อยเข้าแล้วเนี่ย ต่อยเข้าแล้วเนี่ย อู้เข้า5 พันอื้อ ไปบูโน่พี่เกมให้เขาหน่อย เฮ้ยโรเจอร์มา เอ้ยน้ำแข็งกันดีเว้ย โอ้โหน้ำแข็งเล่นเป็นครับเก่งเก่งเก่ง อาจจะแพ้ไปนะครับเกมนี้ น้ำแข็งเล่นเป็นครับ ผู้ซันเก่งนะฮะ เจอคนเล่นเป็นเข้า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเจ้าลูฟี่สเน็คแมนนะครับเห็นคนบอกอยากเห็นตัวนอก meta เยอะนะผมก็จัดให้แล้วนะครับผมมาดูกันว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรงดดราม่านะครับเพราะว่าเกมมันมีหลากหลายตัวให้เล่นนะครับไม่ใช่จะเล่นแต่ EX เท่านั้น นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย